สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกับสาวเซโนสะใภ้อีสานคือเก่าเนาะจ้า พี่น้อง ข้างหลังเฮาก็เป็นวิวภูเขาเนาะจ้าพี่น้อง ตอนนี้มืดครึ้ม ฝนกำลังสิตกจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่นางก็ได้กล่องของฝากจากอัน ยังบ่มีข้อความมาเลยพี่น้อง จากอัน <coughs> โครงการพระองค์สวนจิตรลดาพี่น้อง เพิ่นส่งมาแต่เป็นชื่อของน้องเพชรเนาะจ้า ที่แม่นางเคยให้เพิ่นไว้ แต่แม่นางอันบ่รู้ว่าเพิ่นส่งมาให้อันน้องบ่ หรือว่าส่งมาให้อันแม่นางกับน้องเพชรเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นยังบ่มีข้อความมาให้เลยจ้ะ เพราะว่าหลังจากที่น้องโตเกียวกับอันบ่าวอ้ายกลับประมาณ 2 มื้อพี่น้อง กล่องก็มา แม่นางก็ยังบ่กล้าแกะ เพราะว่าอันย้านเพิ่นให้น้องหั้นนะ นี่จ้ะ กล่องที่เพิ่นเคยส่งมาให้อันน้องสุกกับน้องโตเกียว ตอนที่แม่หวาอันเข้าโรงพยาบาลนะพี่น้อง มื้อนี้แม่นางสิมาแกะ แกะให้เบิ่งเลยเนาะจ้า ว่าสิมีหยังแหน่ ทีแรกแม่นางก็ถ้าข้อความมาหลายมื้อพี่น้องว่า สิมีไผส่งข้อความมาบอกว่า อัน <coughs> เป็นของฝากให้น้องสุกบ่ หรือฝากให้น้องโตเกียวบ่ แม่นางก็คิดอยู่ได๋ ก็ถ้าข้อความเพิ่นอยู่จ้ะ หลายมื้อแล้วก็บ่มา แม่นางก็สิมาเปิดเนาะจ้ะมื้อนี้ นี่ มาเปิดกันเลยจ้า เพิ่นก็แพ็คอันอย่างดีเลยจ้ะ เพิ่นว่าชุดฟาร์มสุขหนึ่งชุด เพิ่นว่าเนาะจ้ะ ที่เพิ่นฝากมาให้รอบก่อนนะพี่น้อง ที่แบ่งกันกับน้องหั้นนะ อันข้าวสารนะแม่นางก็เอาไว้กินก็เพิ่งหมดเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> แม่นางก็กินข้าวเพิ่นหั้นแหละ เพราะว่าเป็นข้าวสวยนะจ๊ะ แซ่บๆ เลยจ้ะพี่น้อง ข้าวเพิ่น โอ้ ห่ออย่างดีเลยจ้ะพี่น้อง กันกระแทกอย่างดีเลยจ้ะนี่ เดี๋ยวแม่นางจะเอากล่องลงก่อนนะจ๊ะ เป็นกล่อง เดี๋ยวเปิดเบิ่งก่อน แพ็คแบบอย่างดีเลย นี่ สิมีหยังแน่เนาะ โอ้ หนักเติบเลยนี่พี่น้อง อ๋อ นี่ นี่เลยจ้า โอ้ มาทางนี้ <laughs> ทางนี้ นี่เลยจ้ะ ทางใน ถ้าเพิ่นอันฝากให้น้อง แม่นางก็ขอโทษขออภัยนำเพิ่นเด้อจ้า ที่ว่าแม่นางแกะก่อน เพราะว่าถ้าข้อความมันหลายมื้อแล้วจ้ะพี่น้อง อ๋อ พี่น้อง แม่นางสิบอกว่านี่ นม บ่แม่นรสนี้ รสนี้ รสนี้ อันนี้นะกินดีเด้อพี่น้อง แม่นางเป็นคนมักนมรสจืด นี่จ้ะ ของในกล่องก็สิมีหลายอย่างเลยจ้า นี่ รอบก่อนเพิ่นฝากมาให้ แม่นางก็แบ่งไว้กินเนาะจ้ะพี่น้อง แม่นางกินจนหมดเลย เพราะว่าแม่นางมักกินอันนมจืด แล้วก็โจ๊กไก่จิตรลดา ในกล่อง กล่องฟาร์มสุขพี่น้อง นี่นมอันนี้ก็แซ่บนี่ นมโค จิตรลดา นมโค 100% นี่จ้า โอ้ย อันนี้เซ็ตน้องเพชรพี่น้อง เซ็ตน้องเพชร เพราะว่าน้องเพชรมักกิน <laughs> นมอัดเม็ด นมปรุงแต่งชนิดเม็ด รสหวาน นี่นม โอ้ คักขนาดพี่น้อง ถ้าเฮ็ดเป็นของฝากนะ แบบสุดยอดเลย อันนี้น้ำผึ้งจ้ะพี่น้อง นี่ น้ำผึ้ง แม่นางก็ยังสิบ่กินดอกจ้ะพี่น้อง แล้วก็สิอันใส่กล่องไว้ <laughs> เผื่อเพิ่นส่งข้อความมาว่าอันฝากไว้ไปให้แม่วาเด้อ แม่นางก็สิเก็บใส่กล่องไว้ แต่ก็อันน่าสิอีกนานเนาะจ้ะ เพราะว่าอันน้องก็เมือแล้ว อันนี้โจ๊กลูกชิ้นไก่จิตรลดา โครงการสวนพระองค์ สวนจิตรลดา นี่ อันนี้โจ๊กไก่ โจ๊กไก่ทั้งสองอย่างเลยเนาะจ้ะ นี่ อันนี้นมรสอีหยังนี่ แม่นางจื่อบ่ได้แล้วนม แม่นางจำได้แต่อันนี้ รสอันนี้ นมโค เติมมันเนย สเตอริไลซ์ <laughs> สเตอริไลซ์พี่น้อง แม่นางก็อ่านบ่ค่อยเป็น แต่อันนี่จ้ะ หมดแล้วพี่น้องในกล่อง ป้า พี่น้อง ถ้าเฮ็ดเป็นของฝากใส่กล่องไว้มีคักขนาดเลย แบบฝากญาติผู้ใหญ่เนาะจ้ะ เวลามีงานปีใหม่หรือว่าอันงานเทศกาลต่างๆ เนาะจ้ะ หรือว่าเป็นของขวัญเพื่อสุขภาพพี่น้อง แม่นางก็แกะนมอัดเม็ดกินเนาะจ้ะพี่น้อง นี่แม่นางก็สิอันมาเล่าเรื่องแม่นางลงคลิปเมื่อวานนี้บ่ผ่านพี่น้อง น้องเพชรหา แม่นางพาน้องเพชรไปเฮ็ดพาสปอร์ตนะจ๊ะพี่น้อง ไปเฮ็ดอันเมื่อวันที่ 26 กุมภา 26 พฤษภาพี่น้อง อันแม่นางไปต่อคิวนานนานพี่น้อง ไปต่อคิวถ่าน้องเพชรเนาะจ้า ต่อคิวตั้งแต่อัน 8 โมงเช้า แล้วก็ถ่าจนฮอดอันบ่าย 2 พี่น้อง จนสิถึงคิว มื้อวานนี่แม่นางตัดคลิป แม่นางถ่ายคลิปแล้วเนาะ ตอนที่ไปหั้น ก็ถ่ายบ่ได้หลาย แล้วบัดนี้นะ แม่นางก็ถ่าพาสปอร์ตมาก่อน แม่นางก็ถ่ายต่อ แล้วก็มาตัดคลิปลงคลิปพี่น้อง ลงไปสองรอบมื้อวานนี้ค่ะ บ่ได้ ลงไปสองรอบบ่ได้ อันสงสัยแม่นางสิถ่ายติดหน้าคนหลายเนาะจ้ะพี่น้อง ตอนที่เฮาไปอันถ่ายเฮ็ดพาสปอร์ตนะ ก็แม่นางถ่ายอันหน้าบัตรประชาชนน้องเพชรนะพี่น้อง คู่กับอันบัตรคิวค่ะ ให้เบิ่ง เพิ่นเลยว่าอันแม่นางละเมิดอันสิทธิส่วนบุคคลเพิ่นว่า ก็เลยลงบ่ได้ ติดแดงพี่น้อง แม่นางฟ้าวลบเลยมื้อวานนี้ แล้วอันไปเฮ็ดพาสปอร์ตค่ะ ยากแต่ต่อคิวเด้อพี่น้อง เฮ็ดโป้ง่ายง่ายพี่น้อง พอถึงบ่าย 2 แม่นางก็โทรให้อันป้าเพิ่นบอกให้พ่อเพิ่นไปรับน้องเพชรอยู่โรงเรียน แล้วก็ไปเทศบาลชั้น 5 พี่น้อง ขึ้นไปแล้วก็เพิ่นก็สิฮ้องประมาณทีละ รอบละ 20 คนประมาณนี้พี่น้อง เข้าไปนั่งถ่า เพิ่นตั้งโต๊ะอันถ่ายรูปสแกนหน้าค่ะ 15 โต๊ะพี่น้อง 15 โต๊ะ แล้วก็เข้าไปแป๊บเดียว ประมาณไม่ถึง 20 นาที คนก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนเข้าไปถ่ายรูป พออันน้องเพชรถึงคิวน้องเพชรเนาะ น้องเพชรก็เข้าไป แล้วก็พ่อแม่ก็เข้าไปนั่งเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็สแกนลายนิ้วมือ สแกนทั้งสี่นิ้ว แล้วก็อะหยังที่เพิ่นนั่นถ่ายตานำพี่น้อง ถ่ายตาดำนำ แล้วก็ให้พ่อเซ็น ให้แม่เซ็น ส่ำนั้นพี่น้อง ยากแต่ตอนไปต่อคิว ป้า แม่นางสะออนเฮ็ดพาสปอร์ตอยู่บ้านเพิ่น ง่ายง่ายพี่น้อง ง่ายคักขนาด พอไปอันเสร็จเรียบร้อยจากมื้อนั้นแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ประมาณ 6 วัน 6 วันพาสปอร์ตมาถึงบ้านเลยจ้ะ น้องเพชรก็ดีใจแฮง เพิ่นว่า แม่ น้องเพชรสิไป มื้ออื่นไปเนาะ ว่าซั่น มื้ออื่นไปเนาะ อยากไปแฮงพี่น้อง อยากเมือบ้านหายายหาน้าเกียวแฮง อยากเมือลาวแฮง มื้ออื่นไปเนาะ มื้ออื่นไปเนาะ อยู่สวน <laughs> พุ้นแหละพี่น้อง หยุดยาวหลายมื้อพุ้นแหละ แม่นางก็จั่งสิพาน้องเพชรเมือบ้านเนาะจ้ะ เพิ่นก็ดีใจยิ้มบ่หุบเลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าแม่ไม่ไปเพชรจะไปคนเดียวแล้วนะ เพิ่นว่า <laughs> เพิ่นสิลักไปผู้เดียว ให้น้าเกียวมาถ่า มารออันเพชรอยู่ท่าแขกนะ เพชรจะนั่งรถไปนี่คนเดียว เพิ่นว่าได้ <laughs> อยากไปแฮงแล้วน้องเพชร อันนี้ก็คืออันโจ๊ก เป็นอันโจ๊กน้ำนะพี่น้อง แม่นางบีบเบิ่งนี่ เพิ่นก็จะมีวิธีอุ่นให้ เริ่มจากฉีกกล่องแล้วเทใส่ภาชนะ เพิ่นว่า อุ่นด้วยไมโครเวฟหรืออุ่นด้วยเตาแก๊ส หรือเตาไฟฟ้าก็ได้ เพิ่นว่าได๋ นำหม้อตั้งไฟเป็นเวลา 3-5 นาที คอยหมั่นคนเป็นระยะ และยกลงเทใส่ชาม เพิ่นว่า แบบสำเร็จรูปเลยพี่น้อง บ่คืออันอยู่ในเซเว่นเนาะ แต่เพิ่นสิเป็นผงแห้งๆ มาให้เฮาเติมน้ำเอง แม่นางก็ยังบ่เคยกิน เห็นแต่ตอนนั้นเพิ่นฝากมาให้แม่หวาเนาะจ้ะ ตอนที่แม่หวาเข้าโรงพยาบาลนะพี่น้อง ป้า เซตนี้ก็แบบเพื่อสุขภาพแฮงพี่น้อง เพื่อสุขภาพ เพราะว่ามีแต่นม มีโจ๊ก แล้วก็มีน้ำผึ้ง แล้วก็มีนมอัดเม็ดเนาะจ้ะพี่น้อง ของเพิ่น ผลิตภัณฑ์ของเพิ่นเกี่ยวกับอันนมโค นมโคขุน คักขนาดพี่น้อง โครงการสวนพระองค์เนาะจ้ะพี่น้อง แม่นางก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ เด้อจ้ะ แม่นางก็อ่านอันภาษาไทยบ่ค่อยเป็นปานใดพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ก็บรรยากาศแบบว่าฝนครึ้มๆ พี่น้อง บ่เห็นภูเขาเลยจ้ะมื้อนี้ เห็นแต่เรือเพิ่นผ่านไปผ่านมา แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นนั้นยังบ่ออกมอง น้ำก็ขึ้นหลายพี่น้องมื้อนี้ ขึ้นหลายแฮงจ้ะ ฝนแบบ คือฝนสิตกแบบครึ้มๆ พายุเข้าพี่น้อง มื้อวานนี้หาตกมืดมื้อเลยจ้ะ รู้สึกเสียใจพี่น้อง มื้อวานนี้ โอ้ย เสียดายลงคลิปบ่ได้ เสียใจหลาย อุตส่าห์ตัดแล้วเรียบร้อย <laughs> กะอย่าเนาะจ้ะ ก็มาเล่าให้พ่อแม่พี่น้องฟังส่ำนี้แหละจ้ะ แล้วก็สิบอกพ่อแม่พี่น้องว่าน้องเพชรได้พาสปอร์ตแล้วเด้อ แล้วก็พร้อมสิไปลาวแล้ว แต่ต้องรอปิดเทอม 1 ก่อนนะพี่น้อง ปิดเทอมหรือว่าวันหยุดยาวสัก 3-4 วัน แต่ว่าโตเพิ่นหาอยากไปแฮงๆ จ้ะ ตอนนี้คิดฮอดบ้านแฮง ถ้าเพิ่นหยุดฮอด 3-4 วัน เดี๋ยวสิไปอันดำนาซอยน้าสุกน้าเกียวเด้อ <laughs> น้องเพชร สิพาน้องเพชรไปลุยอันขี้ตมนาเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> เพิ่นยังบ่เคยดำนาจักเทื่อพี่น้อง ปีนี้ถ้าเพิ่นหยุดยาวแม่นางสิพาไป เพราะว่าเพิ่นได้พาสปอร์ตแล้ว เฮาก็สิไปได้หลายมื้อเนาะจ้ะ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่นางก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้แม่นางกับน้องเพชร สาวลาวเซโน สะใภ้อีสานแหน่เด้อจ้า พ่อแม่พี่น้อง สบายดีจ้า บ๊ายบาย